วันนี้มีโอกาสมาเที่ยวที่เมืองเพียมาเซน เลยจะแวะเดินป่าชมเขาหินที่มีน้ำตกสักหน่อย ซึ่งต้องขับออกนอกตัวเมืองไปไม่ไกลมากนัก พอมาถึงก็ต้องจอดรถและเดินเท้าต่อไปอีกประมาณกิโลกว่าๆนะคะ ถึงแล้วค่ะ น้ำตกที่มีน้ำอันน้อยนิด แต่ยังไงก็ดีกว่าไม่มีน้ำให้เห็น เพราะปกติฤดูร้อนอาจจะไม่มีน้ำเลย วันนี้ที่เรามาจริงๆแล้วก็ยังอยู่ในช่วงฤดูร้อนนะคะ แต่ปีนี้อากาศแปลกๆสับสนมาก ฤดูร้อนแต่ฝนตกบ่อยมาก บางวันก็ร้อน บางวันก็ เย็น
Oh, guck mal. Da kommt die Wasser durch.
Ah, da kommt das her, siehst du?
Da kommt es her. Ui, wow. Oh, guck mal hier. Guck mal hier, Papa. Guck mal da. Hey. Guck mal auch hier. Ah. Hey, das, hey, da auch.
ที่นี่ถ้าฤดูหนาวก็จะสวยไปอีกแบบนะคะ ถ้ามาดูที่น้ำตก น้ำที่ไหลลงมาจะเป็นน้ำแข็ง สวยจริงๆค่ะ เราได้ยินมาว่า นอกจากที่น้ำตกเล็กๆตรงนี้แล้วยังมีอีกที่หนึ่งนะคะ ที่จะต้องเดินตรงต่อไปอีก แต่ก็ผิดแผนจริงๆค่ะ เราเดินผิดเส้นทาง แผนวันนี้เลยสิ้นสุดกันเพียงแค่นี้ ก็ถือซะว่าเดินเล่นชมนกชมไม้ สูดอากาศบริสุทธิ์ ท่ามกลางป่าเขาทำเนาไพรก็แล้วกันค่ะ
อย่าลืมกด subscribe
Channel German Papa und Bub.
Seven Papa ดูนะครับ.